โอเค ไปต่อกันเลยครับผม สีลำดับสุดท้าย
ฮะ
สีลำดับสุดท้าย
อะไรอันดับสุดท้าย
สีลำดับสุดท้าย เราจะถึงชิคาโกแล้ว
เราจะอ๋อใช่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 
ก็คือต่อไปเราจะถึงดราม่าในเมืองแล้วครับ ใช่ไหม อ่าเอ้ย
เออ
ไม่มีการ อะไร spoil ล่วงหน้านะ
เออ
เออเราก็จะถึงเมืองแล้วครับผม รู้สึกว่า Need for Speed รู้สึกว่าไปดู trailer มัน อะไร จะมีดราม่าในเมืองชิคาโกอีกครั้งหนึ่งครับผมหลังจากที่เราดราม่าในเอ่อซานฟรานซิสโกครั้งหนึ่ง
ครับ ใช่เลย
ใช่
ไม่ใช่ลอสแอนเจลิส เลย
Pick it up. We have to make Chicago in the top fifty.
อ๋อไม่รู้อะ ซานฟรานซิสโกไง ที่เรา
เออ
หลบหลบหลีกหนี
And Jack,
The Matrix เนี่ย
เออ
I just got word. The mob has a welcoming committee waiting for you downtown.
อ่าโอเค The Matrix
Seriously, don't let your guard down. Not for a second.
อย่าซีเรียสนะ ใช่ไหม
อืมซีเรียสเถอะ
ซีเรียสเถอะ
<laughs> มีคนรอมึงอยู่ อ่านั่นเป็นไง
เอ้ย
มีคนรอเราอยู่ครับ
ปืนปืน เจอปืนครับ เจอปืน อ๋อไอคนนี้ที่เราแซงมันนี่หว่าจำหน้าได้ครับ
อืม
ที่เราแซงมันครับ
มาเอาคืนครับผม
โอ้โห
ไอ้ลูกหมาเอ้ยบอกไง
อ๋อไอ้ลูกหมาเอ้ยใช่ไหม
เออ จริงมัน มันแปลได้หลายอย่างครับแต่ผมแปลว่าไอ้ลูกหมาเอ้ย
อ๋อ โซบิช
ซันแปลว่าลูกชายไง
อ่า
บิชแปลว่าไอ้หมูไง
อ่า
ไอ้ลูกหมูเอ้ยอย่างเงี้ย หมูตัวเมียอย่างเงี้ยเออ
ไปไหนละไอ้นั่นน่ะ
ไม่รู้สิ อ่าเราขึ้นทางนี้ได้ไหม
ใช่
อ้าว
โดนเจาะยางครับผมตอนนี้
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับหนามครับ โอเค อย่างที่บอกกันครับผมเราก็มาดราม่าในเมืองครับ อือหือ ปุ๊บ โอเคแซงคันนี้ครับอีกสิบวิครับผม ห้ามให้มันแซงคืน โอ้ทางมันไอ้เหี้ยโค้งโค้งด้านใน มีทางลัดไปไหมไม่ไปไม่ต้องไป ลัดแบบนั้นไม่ต้องไป โค้ง โอเค ใส่แสง เบียดมันไปไม่ให้เบียดว่ะ โอเคเก้าวิครับห้ามห้ามให้มันแซงเราได้ครับ
อืมเอาเบอร์แฮกทีเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
พลาด
เฮ้ยเมื่อกี้เราเรามันเร็วกว่าเราหน่อยนึงเหรอ
มันบัฟ ใช่
โอ้โห
ก็คือถ้าจะหนีมันได้ต้องยิงในตัดตลอด
จะยิงแนวตลอดได้ยังไงเราเมตันมีจำกัด
นั่นเองเราต้องเซียวเซียวอ่ะ อ่ะไปต่อเลยครับ เฮ้ยไม่ได้เริ่มใหม่ฮะดี
เราเก็บ checkpoint สุดท้ายครับ
เก็บเก็บในตัดไปก่อน โอเค ยิงรัวเลยพี่ยิงรัวเลย
เดี๋ยวเราเก็บเก็บสะสมไว้ก่อน
ยิงยิงต้องยิงต้องต้องต้องยิงหลังโค้งนี้แล้วครับ พอมันแซงมาแล้ว เก้าแปด เจ็ด หก ห้า สี่อย่าแซงเว้ยสาม สอง หนึ่ง โอเคผ่านแล้วครับผมโอเคต่อไปก็เป็นอ่ามอสวันเต้คนสุดท้าย
มอเตะเลยเหรอ
เออใช่
นี่ไอ้นี่เรายิงยิงเราเมื่อกี้ใช่ไหม
เออไอเนี่ยแหละที่ยิงเราเมื่อกี้
ไปละ
ครับอ้าว
เอาไม่ได้เบียดมัน
อ้าว อ้าวทำไมไอ้นี่มันแซงง่ายแบบนี้ล่ะ
เออนั่นสิมันไม่ยิงเราเลยเหรอ
ไม่ยิงเหรอ อ๋อโค้งหักศอกครับ
มันน่าจะควักปืนมายิงเรานะปกติอะ
ยิงในตัดพี่ เหลืออีกแค่ครึ่งกิโลเท่านั้นครับจะถึงเส้นชัยแล้วครับผม ข้างหน้าเรานี่เอง หนึ่งศูนย์ โอเคตอนนี้เรามาถึงชิคาโกแล้วครับผม
ยิ้มยิ้มยัง
เฮ้ยเดี๋ยวครับกระจกกระจกมัน
เออ
สังเกตกระจกมันไหม
มันแตกไปแล้วใช่ไหม
อ่ามันซ่อมไม่ไหร่
ซ่อมตอนที่เราชนเมื่อกี้ไง
Okay, final push to New York. It's time to move to the front.
มั่ว อืมอืม
เอ๊ะโจทย์เรามา สีดำๆ โจทย์เราใช่ไหม
โจทย์โอเค ครับในลำดับห้าสิบนะครับผม ละถ้าเราจะไปนิวยอร์กได้ครับเราต้องได้ลำดับที่หนึ่งครับผม
ใช่ครับ
เราถึงจะเคลียร์เกมนี้ได้ทันทีเลยครับผมถ้าถ้าได้ลำดับที่หนึ่ง โอเค โอเคกลับมานะครับผมหลังจากที่เราได้ลำดับที่ห้าสิบครับตอนนี้เราอยู่ที่ชิคาโกแล้วครับผม ในเมืองครับ
ไป
อ้าวโจทย์เดิมนี่หว่า
เออไอ้แบ็คเกอร์
จำหน้ามันได้ครับผมที่มัน ทำไมต้องเจอมาอีกรอบแล้วเนี่ย
ไม่รู้สิสงสัยมันแบบ และ
ที่มันควักปืนเรา
เออ
มายิงนะ
ก็ปุ่มยิงเราเมื่อกี้ สงสัยแบบพวกตายยากอะ
อืมตายยากเองพระผ่าอืมกำลังมองหาเข้ามาทันที โอ้โห ไป
อ้าวต้องขับมูลนี่เหรอ
ขับในเมืองตอนนี้เราถึงเมืองแล้วไง เฮ้ยทำไมรถสีดำวะอ๋อ มันก็ดำเหมือนกันเอางง
มันเป็นกลางคืนเว้ย
ไป
Defeat มาคัสแบ็คแบ็คเวลต้องต้องทำลายเลยเหรอ
ต้องชนมันให้แหลกไปข้างหนึ่งครับผม
ไม่ใช่มั้ง defeat เอาเอาชนะก็ได้ ใช่ไหม
ไม่มีเวลาจำกัด โอ้โห ครับทางลัด
โอ้รถที่จอดอยู่
โอ้โอ้
แหกโค้งออกไปเลยทีเดียว มันเป็นทางในเมืองครับขับยากมากนะครับ
ในเมืองขับยากมาก
ครับเพราะว่าอ่ามันมีทั้ง รถสวนรถจอดอยู่อ่าเหมือนกับ จี ที เอ ครับ ใครเคยเล่น จี ที เอ จะรู้ครับว่าในเมืองขับยากมาก
ครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับผมแบบต้องเลยอ้าวโค้งหักศอก โอเค
เออ อย่าลืมว่า
มัน มันลื่นด้วย
ลัมโบกินีของเรา อ่า
โค้งหักศอกครับ
ขับแบบนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ
ครับ อ้อยโค้ง โอ้โหเสียงดังสุดไปเลย
นั่น
อ้อ
อะไรวะ
ไม่ใช่เป็นเนื้อเรื่องเราต้องชนอยู่แล้ว
เอาเลย เอาเอา
เดอะรันครับผมนี่คือเดอะรันครับผม
ต้องต้อง spacebar ไหมเนี่ย
แน่นอน
วิ่งวิ่ง
เตรียมเตรียมกดได้
วิ่ง for your life
รัน